ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องขององค์กรแต่ละองค์กรที่ตำแหน่งบางตำแหน่งหรือหลายๆตำแหน่งเป็นจิปาถะผมเรียกว่า General Manager หลายคนเรียกว่า General เบ๊
คุณสุริศครับ คุณสุริศเคยได้ยินคนทำงานที่พูดว่าหน้าที่ไม่ซ้ำจำตำแหน่งไม่ได้ไหมครับ คุณสุริศคิดว่ามันเกิดจากอะไร
จริงๆ แล้วเขาต้องการตำแหน่งคนที่เป็น General Manager ตกลงมันเป็นลักษณะองค์กรหลาย ๆ องค์กรด้วยกัน ที่อาจจะเป็นแบบนั้นองค์กรที่ไม่ได้ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องขององค์กรแต่ละองค์กรที่ตำแหน่งบางตำแหน่งหรือหลาย ๆ ตำแหน่งเป็นจิปาถะผมเรียกว่า General Manager หลายคนเรียกว่า General เบ๊
หรืออีกมุมหนึ่งการที่เรามอบหมายงานเพิ่มเติมให้ความตั้งใจของผู้บริหารหรือหัวหน้าคือกำลังอยากให้คนคนนั้นเขาได้มีโอกาสพัฒนา
ผมมักจะเป็นอย่างนั้นนะ ผมจะมีโจทย์ใหม่ ๆ ให้กับลูกน้องเสมอเลย แต่บางทีมันอยู่กับสายงานเขา ผมให้ marketing เริ่มออกไปลองขายซิ เขาก็จะเริ่มเรียนรู้แล้วล่ะว่าไอ้สิ่งที่เขาคิดอยู่บนโต๊ะเป็นมันสมองอยู่ในออฟฟิศเนี่ย ของจริงมันออกไปใช้ได้หรือไม่ ผมย้ายคนที่ดูคลังโรงงานมาดูคลังสินค้าปกติ อย่างนี้ก่อเนื่องกัน เกี่ยวเนื่องกันหมด การให้โครงการต่างๆ อาจจะต้องดูด้วยว่ามันเพิ่มทรัพย์สินให้เขา หรือมันกำลังไปให้เขาทำใน area ที่เขายากอะ
แล้วเราจะจัดการความสมดุลเรื่องนี้ได้ยังไงอะ
น่าจะสำรวจซะหน่อยไหมว่าช่างภาพผมเนี่ยอยากจะไปทำงานอะไรอื่น ๆ อีก จะได้ส่งเขาไปทำแล้วให้เขาได้เรียนรู้ก็น่าสนใจที่จะทำ survey บางคนเขา ก็จะสนุกกับการที่เขาทำแบบนี้แต่อย่าไปหวังว่าอยู่ในตำแหน่งเดิม ความรับผิดชอบเดิม แล้วจะโตมีรายได้ประสบความสำเร็จได้ไปพักร้อนเที่ยวญี่ปุ่นโน่นนี่นั่น เฮ้ยมันไม่มี เราบอกใครได้ไหมว่าจงประสบความสำเร็จเถอะจงใฝ่หาความสำเร็จเถอะบางคนเขาต้องการอยู่ในตำแหน่งนี้อีก 50 ปีผมไม่มีหน้าที่ไปบอกให้เขาประจนภัยจนตัวเองประสบความสำเร็จนะ ชีวิตคุณปะ
ถ้าคุณสุริศบริหารองค์กรองค์กรหนึ่งที่สแกนมาแล้วว่าพนักงานส่วนใหญ่ขององค์กรเนี้ยเลือกที่จะทำงานตามหน้าที่เดิมไม่รับผิดชอบอะไรใหม่ คุณสุริศคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
คงเกิด turnover เยอะแยะเลย เยอะเลย เพราะอะไร Market Share หาย ยอดขายลด ค่าใช้จ่ายเพิ่ม บริษัทเริ่มขาดทุน เพราะไม่ปรับตัว ช่องทางการขายเปลี่ยน ยังอยู่ช่องทางเดิม ผมจะไปยอมเหรอฮะ ถามว่าผมยังอยากโตนี่ เงินเดือนกรรมการผู้จัดการไม่อยากขึ้นเหรอ ก็คุณอยากขึ้นผมก็อยากขึ้นน่ะ เหมือนกันทั้งนั้นน่ะ แต่ถ้าสแกนไปแล้วทุกคนยังอยู่เฉยๆเลยนะ Big turnover